ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงาน คนสอบสามพันเท่าไหร่วะสามพันสองร้อยห้าสิบสองคน เอาแค่ยี่สิบตำแหน่ง ไม่ต้องพูดชื่อตำแหน่งแค่พูดชื่อตัวเองเฉยๆ แล้วก็พูดอะไรก็ได้ เออ
พูดอะไรก็ได้
ใช่ พูดชื่อตัวเองอย่างเดียวอ่ะอ๋อ
นะชื่อชื่อชื่อไม่เหรอ
ใช่อ้าวพูดชื่อตัวเองชื่อไมค์อ่ะ <laughs> ชื่อพูดชื่อตัวเองแล้วก็พูดอะไรก็ได้
พูดทำไมเดี๋ยว
พูดอะไรก็ได้พูดเป็นกำลังใจเออ
ให้กำลังใจ
เออ อย่างนี้
เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับสู้ๆนะครับ
เดือนนี้สอบแล้ว แต่ไม่รู้วันไหนเขาจะจะแจ้งเขาจะแจ้งก่อนหนึ่งอาทิตย์
ใช่ นี่ถ้าได้ถ้าได้แล้วเจอกันอีกนี่ต้องเลี้ยงกาแฟแก้วหนึ่งเดี๋ยวเลี้ยงให้
เดี๋ยวเลี้ยงให้ อ่ะ เดี๋ยวเลี้ยงให้เปเปอร์ด้วย เอาไหมล่ะ
อ่าจัดไปครับ
สตาร์บัคอ่ะ ขอก่อนเดือนหนึ่งขอทำงานก่อนเดือนหนึ่ง
จัดไปครับ ได้ครับ
บอกเลยเลี้ยงเปเปอร์ด้วยเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยครับ
สู้ๆครับ เลี้ยงข้าวหมูบ้านนี่กินไม่หยุดเลย กินไม่หยุดเลย
เฮ้ยเกรงใจนางในกระเป๋าหน่อย เอา
ไปแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
อืม
วันเกิดวันเกิดหนูอะ
สิบแปดครับ
เดือน
กุมภาครับ
อุ้ยนึกว่าสิงหา
ให้ผมเขียนไหม
เขียนไว้ก็ได้
เออเขียนวันเกิดหน่อยสิบแปด สิบแปดศูนย์สองสี่สองอืมฮึ
ครับ
ขอกำลัง
อัน ดีดับเบิลยู นะ
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยคนสอบหนึ่งสามพันสองร้อยห้าสิบสองคนแต่เอาแค่ยี่สิบ
เอายี่สิบเหรอ
คน เอาแค่ยี่สิบ
ก็ สู้ๆ
อืม
ตั้งใจไม่ต้องไม่ต้องเครียดเวลาสอบเข้าใจไหม
เออ อืม
ตั้งใจทำคิดว่าตัวเองทำได้ก็ต้องทำได้แหละ
ใช่
อ่า
เพราะไม่รู้จะสอบอาทิตย์อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ต่อไป เพราะว่าเขาจะไม่ได้แจ้งมา เออ
มั่นใจไว้ก่อน
เออ
อย่าไม่ต้องเครียด คิดว่าเราสู้เขาได้ก็ต้องสู้
จ้า จ้าต้องสู้ สู้เหมือนเธอที่มาแคสงานใช่ไหมเพราะว่ามีคน
ใช่เราไม่เคยแพ้เลยนี่ครั้งแรกเนี่ย
เออ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะไปสอบ
โอเคก็สู้ๆเหมือนกันเหมือนเราเนี่ยตื่นเต้นก็ตื่นเต้นแหละ
เออ เออ
สู้ๆครับ
พี่จ้า
อันนี้คือใส่หูฟังนี่คือไม่ได้รอคำสั่งไม่ได้รอคำสั่งเฮ้ยแสดงว่าทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวโดนข้อหาพรากผู้เยาว์
ทำได้ จำว่ายี่สิบ
สูงอยู่นะ ร้อยเท่าไหร่ลูก
ร้อยแปดสิบสามครับ
สิบแปดนี่น้องเขาร้อยแปดสิบสามแล้วอะดูดิ
ปกติ เอาเมียมาเลยเอาเมียมาเลย
วันเกิดเออขอวันเกิดหน่อย
ผมเขียนไว้หมดแล้วแล้วก็มาเปิดเอา แต่ต้องไปซื้อใหม่ ไม่ก็เอาสมุดบอลที่มีมาก่อน
เก้ากรกฎาคม สี่อะไรสิบสี่สี่แปดนะลูกเนาะอือหือ
พุทธศักเขาใช้เขาใช้คริสตศักราชอะนะ
ห่างกัน โอเค
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการฝีมือแรงงานหน่อย คนสอบสามพันสองร้อยห้าสิบสองเอาแค่ยี่สิบตำแหน่ง ไม่ต้องพูดชื่อตำแหน่งพูดชื่อตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจอะไรก็ได้ เออ
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อมาโกะนะครับ ชื่อจริงชื่อนายจักรพัฒน์พันธุรัตน์
เออ
ขอให้พี่ๆทุกคนสอบให้ ติดภายใน ยี่สิบ อันดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
เออ
พี่คนไหนก็ตามนะครับ ก็ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆครับ บ๊ายบาย
จ้า แค่นี้ ประชดเพื่อไทยของจริง
ประชดประชด ประชดใครมาหรือเปล่าเนี่ย
ประชดเพื่อไทยไง ถามได้ ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยคนสอบ สองพันสามร้อย ห้าสิบสอง คนจะไปสอบวันที่ยี่สิบหกนี้แหละต้องการแค่ยี่สิบตำแหน่ง
สามพันสองร้อย
สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คนเอาแค่ยี่สิบตำแหน่ง
ก็ฝากถึงพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ครับ ก็สู้ๆครับทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อพีครับ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะขอให้ได้นะเบอร์นี้เลขสี่นำขอเลขสี่นำ
ยี่สิบแปดแล้วครับยี่สิบโอ้โห
แก่กว่าขอโทษนะแก่กว่ากูเกือบสิบปี
แต่สูงอยู่นะหนูสูงหนูหนูหรือพี่สูงเท่ากันเนี่ย หนูสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยใกล้กับผม
เจ็ดแปดป่ะ
แปดสิบสองครับ
ใกล้
โอ้ยไล่ๆกันเลยไล่ๆกันเจ็ดสิบห้า
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยพูดแค่ชื่อตัวเอง เองอันนี้จะเล่าให้ฟังนะคนสอบ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คนจะไปสอบที่ธรรมศาสตร์วันที่ยี่สิบหกนี้แหละ
วิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่เอ้ามันจะเป็นภาพเหรอ เออ
ครับก็ขอให้กำลังใจแล้วกันนะฮะขอให้สอบได้ผมเชื่อว่าสอบได้แน่นอนครับ สู้ๆครับ
ทูเดย์โอเค ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานจะสอบอีกสองอาทิตย์และ <laughs> จะไปสอบที่ธรรมศาสตร์
อ๋อธรรมศาสตร์เหรอครับ
ใช่
ขอให้ได้
ถ่ายไปแล้วดีนะเด็กขอไปเรียบร้อย
โอเคครับ ให้อ่า
ขอบคุณนะคะ อาทิตย์แรกเคยเจอกันหรือเปล่า คุณไอจีอยู่อะ
เอาซะงั้นเลยอ่ะ
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยจะไปสอบวันที่ยี่สิบหกนี้แล้ว
ก็ขอให้สอบได้ ได้แบบคะแนนเกือบเต็ม
โอเคเพราะว่าต้องสะสมคะแนนเป็นสะสมคะแนน
ได้แน่นอนได้ได้เหมือนกัน สู้ๆครับ
ต้องมาลงสิบเลยต้องให้ได้มากที่สุด โอเคสวัสดีบ๊ายบาย
น่าจะสูงพอๆกับพี่
เออเขาก็ถามครับเกี่ยวกับว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นไง
ผมก็ตื่นเต้นเพราะว่า แต่ละคนมาเกาหลีทั้งนั้นไง
เฮ้ยเราก็เกาหลีอยู่
ผมจะลาวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลีเหนือ
แล้วแล้วแล้วเป็นไงบ้างผ่านไปลูกผ่านปะ
ได้ครับ
หุ้ยจริงเหรอ
ผมได้คนเดียว
ฮะจริงเหรอ
ใช่
ยินดีด้วย
เฮ้ยเขายังไม่ได้แคสลึกขนาดนั้น
เออยังไม่ได้ยังไม่ได้
พรุ่งนี้เจอ
ผ่านไม่ถือถือว่าผ่านรอบแรกแล้วกอดได้ปะเนี่ย
ได้ครับมามาไหม
มา
ผมไม่มาเพราะว่าผมต้องอ่านหนังสือจะไปสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานแล้ว
คนไหนครับหรือว่าดู
ส่งส่งน้อง
เราได้ได้ไหมครับ
จดไอจีแล้วใช่ไหม
อย่างหลักๆอ่ะ
อันนี้อันนี้คือไอจีหนูเหรอลูก
ใช่ครับ
ขึ้นแบบนี้เลย
ใช่ครับขึ้นเลย
แอดแบบนี้เลย
หลักๆเขาต้องการความเป็นตัวเองมากกว่าใช่ครับ
อ๋อ
คนเนี้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์สอบผ่าน มีสิทธิ์มีสิทธิ์
วันเกิดวันเกิดวัน
สองห้าสี่สอง
สี่สองตอนนี้ก็ยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่ใช่เพิ่งเรียนจบ
เอ้าอันนี้ก็ที่ยี่สิบเอ็ดดิเพราะปีนี้ผมก็อีกอีกสองอาทิตย์ก็วันเกิด
อ๋ออันนี้รุ่นน้องเหรอครับ
อันนี้เกิดอันนี้จะเกิดอีกสองอาทิตย์จะครบยี่สิบเอ็ด
รู้สึกตัวเองรู้สึกตัวเองดูพี่อะแก่ลูก แก่กว่าแก่กว่าหนูไปหกปีอะดูดิ
อ๋อ ไม่แก่
รู้สึกแก่ทันที
อัน
ครับ
เลยอะ
นี้อ่อนอ่อนจ้าค่ะ
แก่เหรอพี่แก่แก่ปะ
ครับแล้วพรุ่งนี้มาไหมนะ
ผมมาไม่ได้เพราะว่าต้องต้องไปอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วจะสอบอีกสองอาทิตย์
มาพรุ่งนี้มา อ๋อ ครับ
กำลังใจด้วยขอกำลังใจด้วย
งั้นผมขอตัวกลับแล้วนะครับ
ขอกำลังใจหน่อย
บ๊ายบายลูกเจอกันพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้มานะ
ขอกำลังใจหน่อยนะคะ เออ
บ๊ายบายครับ
เออ
มาได้ยังไง
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยเอาวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานคนสอบ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คนจะไปสอบวันที่ ยี่สิบหก นี้ที่มช.รังสิต
อ๋อโอเคครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็สู้ๆนะครับ ขอให้ทำได้ครับสู้ครับ
คีย์บอร์ดเอ้ย